เฮ้ยยิงปืนซ้ายหน่อยดิยิงปืนซ้ายหน่อยดิ ยิงปืนซ้ายหน่อย ปืนแก้ซ้ายหน่อย เฮ้ยปืนหายเว้ยเฮีย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel GGB Studio นะครับผมก่อนเข้าเนื้อหาคลิปฝากคนช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเนาะก็คลิปนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่านะครับเป็นคลิปแรกในรอบหลายวันเลย น่าจะประมาณ 7-8 วันได้นะที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับก็ยังติดตามชม story อย่างต่อเนื่องครับใน Star Town นะครับมี story ใหญ่ๆให้ชมเยอะแยะเลยนะครับผมที่ผมไม่ได้กลับมา reaction ให้ทุกคนได้ฟังได้ชมกันเนาะก็ที่ผ่านมาก็มี story 2ชน2นะครับเล่นกันโคตรเดือดเลยนะครับก็ถือว่า story ที่สนุกนะครับด้วยที่ว่ามันเยอะแล้วมันดูแบบมั่วดีอะมันดูเหมือนกับเป็นสงครามดีฮะมันเยอะนะครับแล้วเมื่อวานนะครับก็เป็น story ที่เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้แหละนะครับเป็น story ระหว่าง SMD กับ Diamond Head เสียไม่ได้กับ Diamond Head ครับก็เจอกันบ่อยเนาะ Diamond Head เสียไม่ได้ เจอกันมาเยอะมากๆ ถ้าย้อนกลับไปใน Star Town ในยุคก่อนหน้านี้ก็เจอกันบ่อยนะครับเป็นคู่ปรับคู่แค้นตลอดกาล ยิ่งในช่วงยุคที่นำทัพโดยหมึกต๊อตติ SMD ยุคนั้นนะโอ้โห ยิ่งเดือดนะครับ เดือดมากๆนะครับ ที่ Diamond Head เนี่ยจะมีตั้มมีสเก็ต มีแจ็คกี้ที่เล่นกันอยู่บริเวณหน้าคุกใหญ่นะครับ ซึ่ง story ช่วงยุคนั้นอะโคตรมันนะ ในความรู้สึกนะ ช่วงที่แบบแหกคุกอะแล้วออกมาช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยแล้ว fight หลักๆ จะอยู่บริเวณรอบคุก ที่เขาเรียกว่าเสาอะไรนะเสาสี่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับจำชื่อไม่ได้นะเป็น จุดที่แต่ละแก๊งเนี่ยเวลาเล่น story แล้วมาช่วยเพื่อนที่แหกคุกเนี่ยนะครับซึ่งจะค่อนข้างที่จะนัวกันมากบริเวณนั้นแถวแถวคุกในยุคนั้นนะถ้าใครชมแล้วมันดูสนุกดีทั้งหน่วยงานทั้งตำรวจเดือดพูดจริงนะครับ SMD กับ Diamond Head ในยุคนั้น มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ SMD เนี่ยเล่นโคตรดีนะครับทำแก๊งโคตรดีน่าจะเป็นในช่วงนั้นแหละ นะครับที่ก่อนหน้าเนี้ยนะครับคือเล่นกับ Diamond Head เนี่ยสูสีเลยแล้วสนุกมากนะครับแต่พอหลังๆมาหลังจากนั้นเองพอ Sketland เริ่มกลับมาทำ Diamond Head แบบเต็มระบบเล่นกันแบบรู้มือรู้ใจแล้วอะนะครับกลายเป็น Diamond Head ที่เอาชนะ SMD ได้ตลอดเลยพอหลังจากนั้นมาจน Diamond Head เนี่ยได้ฉายาแก๊งที่กักศพเก่งนะครับแล้วมันเป็นในยุคที่ เสียไม่ได้เนี่ยก็แพ้ Diamond Head มาตลอดพอหลังจากนั้นนะครับจนมาถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เรา จะพูดถึงกันในคลิปนี้แหละยุคที่ทุกคนดูกันอยู่เนี่ยที่ชนกันเป็น fight ตรงวัดกันเนี่ยณตอนเนี้ยนะครับผมก็เป็น Diamond Head เนาะ ที่นำโดยตั้มส่วน SMD ก็นำโดยต๊อดติครับแต่ว่าเป็น Diamond Head ที่ชนะมาโดยตลอดแล้วก็ตอกย้ำชัยชนะมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเช่นเดียวกับ story ที่เจอกันเมื่อวานนะครับก็เป็น Diamond Head ที่ชนะ SMD ได้แบบง่ายเลยเดี๋ยวพาทุกคนไปชม fight ตัวอย่างคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเรามาพูดกันท้ายคลิปว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Diamond Head กับ SMD ครับไปชมคลิปพร้อมกัน
อะไรมึงอะไรมึง
เฮ้ยเอาศพมาเอาศพมา
กระจอกไอ้เหี้ย กระจอก ไอ้เหี้ยไอ้เรื่องดีแก๊งกากชิบหายเลยป่วย ป่วยอะไรเดี๋ยวมันก็แพ้แล้วไม่ต้องพูดเยอะหรอกแก๊งกาก กากชิบหาย
ระวังแก้ให้หน่อย
แก๊งยังกากเลย
เล่นแค่ตรงกลางเล่นแค่ตรงกลางเล่นแค่ตรงกลาง
เล่นตรงกลางไว้มึงเล่นตรงกลางไว้พี่จะช่วยมา
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
สวยดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไป
โซระวังโซระวังมันลุมเลย
ซ้ายหน่อยยิงซ้ายหน่อยยิงซ้ายหัวเขียวหัวเขียวซ้ายหัวเขียว
เยอะขวาฉีกมาเยอะ
เฮ้ยยิงปืนซ้ายหน่อยดิยิงปืนซ้ายหน่อยดิ ยิงปืนซ้ายหน่อย
หลังบ้านเขาถึงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงกูเก็บปืนแก้ให้หน่อยปืนแก้
ปืนแก้ซ้ายหน่อย
มันถึงบ้านเราเนี่ย
หลังบ้าน
มาถึง
เอาศพต่อไปดิ
เฮ้ยปืนขวาไปไหนอ่ะ โอ้ยปืนหายเว้ยเฮีย
ถึงบ้านแล้วเนี่ย
เอาไปดิ กูตีมึงพังอ่ะไอ้เหี้ย กูตีมันตายอ่ะไอ้เหี้ยแก๊งมึงอ่ะ
จัดโหดจัด
ปืนหายโดนปืน
ใครมึงกลับมาใครมึงกลับมาใครมึงกลับมา
เอาศพตอนนี้เอาศพมาเอาศพมาเอาศพเอาศพ
ตายเยอะ
ไปดึงศพเพื่อนหน่อยไม่ดึงศพเพื่อนเลย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเลย
ไปใส่ที่ไปใส่ไปใส่
บอสปืนขวาบอสปืนขวารถพี่เมย์ครับ
ผมโดนมันกด
โอ้ยเฮียใครไม่มาดุ
ฟังกูมาแล้วมีเสียงผู้อยู่มึงยังไม่แพ้ชูเพื่อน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 เลยชูเพื่อนเลยชูเพื่อนชูเพื่อนชูเพื่อนบัฟหน่อยได้ไหมชูเพื่อนชิบหายอ่ะนี่ชิบหายอ่ะนี่เป็นขี้อ่ะ
ตายกูเลยตายกูเลย
ไปตายหัวไปหัวกลับไปควายแกมึงกากสุดแล้ว
ตายกูเลย
ใช่เนี่ย
เหี้ย
กูดับเอาเฮ้ยใช่ลงไปเอาหน่อยพี่
ใครทะลุมาได้บ้านมันอ่ะ
ไปหน่อยพี่
มาทุกคน
ไปเลยไปเลยอุ้มมาเลยอุ้มมาเลย
ทะลุไปแล้วทะลุไปนะ
ทะลุมาตัวหนึ่งพี่
เวยขยะสตาร์ทาวเฮียใครเขาแลพวกมึงมั่งวะเฮียเฮียวาสนา
กระจอกไอ้เหี้ยทำอะไรมึงโลกเป้ามึงโลกเป้าไอ้ควายเนี่ยโลกเป้าโลกเป้าไอ้ ขอทำนะพี่ กระจอกไอ้เด็กเหี้ย
อันนี้หลังบ้านสองตัว
เดี๋ยวไปเคลียร์ดีว่าคนดูมันตีไปมันไม่มีความพร้อม
มันดันมาถึงบ้านไว้ด้วยแล้วมันก็ล้ม
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลองดูใหม่น้องไม่เป็นไรเอาใหม่เฮ้ยมึงพอก่อนตอนนี้มึงมาก่อนมึงมาก่อนมึงดูเอามึงดูเล่นเนี่ย
ดันใส่ดันใส่ต้องดันใส่ดันใส่
ใส่เลยให้ปืนเราเล่นง่าย
ชนเลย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 
เอาเพื่อนก่อน
แกมึงกูตีอย่างเดียว แกมึงกูตีอย่างเดียว
ดึงมาดึงมา
ตีพังแกมึงอ่ะ
ดึงมาเพื่อนตายของดึงมาดึงมาดึงมาชุบเลย
เฮียไม่เอากูตายเลยวะ
ถึงบ้านอย่าถึงบ้านดึงมาชุบเลยสบอกขวามาสบอกขวามาดิขวาโล่งเพียวชาปล่อยเพียวชา เฮ้ยมึงจะส่งไปรถทำไมเอามาขวาดิขวาโล่ง
ทำควยอะไร
ทำ
เพื่อนนี้เอาจุ๊บหน่อยเอาจุ๊บหน่อย
เพื่อนเด็กสัตว์ไอ้เหี้ยกากเพื่อนเด็กเพื่อนเด็ก
โอชาไม่ยืนเหมือนกันดิชาเสี่ยงเสี่ยง
เล่นสัก100ไฟอ่ะมึงก็โดนพวกกู100 0น่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกากควาย
ไหนลั่นไปป้า
ศพเพื่อนไว้หน่อย
โดนล้อมนะ
หลังบ้านเลย
ไอ้
ศพหลังบ้านพี่ศพ
โง่เหี้ยควยแอคควยสัตว์
โอ้
แอคควยสัตว์แอคควยสัตว์แอคควยสัตว์ ไม่ต้องเสือกไอ้เหี้ยควยไอ้เสี่ยวเอ้ยควยเหี้ยกากกูม็อกไอ้สัตว์กูม็อกไอ้ขยะกูม็อกไอ้ควย
ทำอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเนี่ย
สัตว์กูม็อก
ทำอะไรมึงเนี่ย ไม่มึงทำอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
กูตายสัตว์กูม็อกไอ้น้อง
มึงเป็นไหมเนี่ย มึงเป็นไหมเนี่ย
กูกระจอกไอ้น้องกูม็อกไอ้ขยะ
ฝืนหน่อยฝืนหน่อยเดี๋ยวก็ชนะเราฝืนหน่อย
ยังไงวะ
มึงกระเป๋าก็ปิวแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูแก๊งกู
กูมาโคอินเตอร์ตาทาวไอ้ขยะ กูมาโค
เดี๋ยวก็แต่เรากระจอกกระจอกเดี๋ยวก็แต่
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากที่ได้ชมคลิปตัวอย่างที่แอดเนี่ยนะครับได้ยกตัวอย่างไปให้ชมกัน ก็เป็นเหมือนทุกครั้งที่ SMD ยังแก้ไม่หายนะครับยังแก้ไม่หาย ถามว่า skill play ผู้เล่นของ SMD เก่งไหมเก่งนะ พอดูมุมมอง SMD แล้วอ่ะตี Diamond Head ล้มไปหลายตัวมากๆ ล้มไปเยอะนะครับ แต่ว่ากันไม่อยู่นะครับ พยายามเอาศพของ Diamond Head ไปกัก แต่ก็บ้านแตกมาโดยตลอดนะครับ Diamond Head ก็เหมือนซอมบี้เลยนะครับ เล่น ตายแล้วก็ขึ้นมาใหม่ แล้วก็กลืน เสียไม่ได้ไปต่อเนื่อง คือลักษณะแบบเนี้ยเห็นทุกๆ fight เลยที่เสียไม่ได้ยังแก้ไม่ได้ นะครับโอเคละ skill play ผู้เล่นทำได้ดีนะครับตี Diamond Head ล้มไปเยอะ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็ เริ่มแย่ลงนะครับ คือเหมือนจะเห็นภาพในช่วงต้นๆนิดๆแล้วหลังจากนั้นก็แย่ลงกลายเป็น Diamond Head ที่คุมเกมได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการชุบศพอะไรเงี้ยเร็วกว่า มากนะครับ คือไม่ข้ามศพเพื่อนเลยอะ Diamond Head อะเล่นแบบนี้จน คือทุกคนเนี่ยเหมือนกับเป็น AI อะคือต้องทำแบบเนี้ยนะครับ คือเจอเพื่อนตายปุ๊บก็ต้องชุบต้องอุ้มต้อง เหมือนเป็นระบบแบบนี้เลยอะฮะส่วน SMD ก็ยังแก้ตรงจุดนี้ไม่หายนะครับ คือ หลักๆเอาพูดง่ายๆก็เหมือนกับมีตัว Assassin ทั้งแก๊งนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ให้กำลังใจกันต่อไป หวังว่าเสียไม่ได้จะแก้ตรงจุดนี้ให้ได้เนาะ เราก็กลับมาเล่นกับ Diamond Head ใหม่นะ แอดว่าน่าจะถ้าแก้จุดนี้ได้ ภาพในอดีตมันจะกลับมาที่แบบเล่นกันแบบโอ้โหสูสีจัดๆนะครับโอเคคลิปหน้ามาเจอกันสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ